รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของ Awaycation เลยค่ะ พาคุณผู้ชมมาเกาะเต่ากันค่ะ จริง ๆ มันมาได้หลายวิธีมากเลยนะเกาะเต่าเนี่ย ใครจะมาจากทางชุมพรก็ได้ ใครจะมาจากทางเกาะสมุยก็ได้ อย่างเช่นของเราเนี่ยบินมากับ BangkokAirways ใช่ไหมคะ แล้วลงที่สมุย แล้วก็นั่งเรือของลมพญาต่อมาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่เกาะเต่าเลย เรียกว่าสะดวกสบายมาก เพราะว่าอย่างลมพญาเนี่ยก็จะมีทั้งเรือสปีดโบ๊ทมี catamaran อะไรแบบเนี้ยสะดวกสบายเลยค่ะ หรือว่าใครจะขับรถมาจากกรุงเทพ 6-7 ชั่วโมง แล้วก็มาที่ชุมพร ก็จะมีเรือของลมพญาเช่นกัน ก็ให้บริการทุกวันเหมือนกัน เป็น catamaran สปีดโบ๊ทแล้วแต่คลื่นลมแล้วแต่วันอะไรเงี้ยเนาะแล้วแต่ผู้โดยสารอะไรอย่างงี้มาถึงที่เกาะเต่าแบบสะดวกสบาย
Okay.
ซึ่งพอมาถึงเนี่ยปุ๊บวันนี้ต้องตามเรามา เพราะว่าเราพามาเช็คอินที่พักบนเกาะเต่าที่ทุกคนร่ำร้องว่าอยากจะมาพักที่นี่ Cape Shark Pool Villas เขามีวิลล่าอยู่ 20 กว่าหลังค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดู แต่ว่าดูไม่ครบ 26 ถ้า 26 นี้ต้องเพิ่มเป็น 2-3 episode แน่นอน เดี๋ยววันนี้เราเลือกพาดูสัก 2-3 หลังก็แล้วกัน แต่จุดเด่นอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ จริงๆ จุดเด่นมีเยอะข้างหลังด้วย ข้างหลังคือความที่เคปชาร์กเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีหาด แต่เขาเนี่ยทดแทนด้วยการข้างหน้าเนี่ยเป็นแนวปะการังแนว แล้วก็มีโอกาสจะเจอฉลาม เรียกว่าเป็นแหล่งดำน้ำที่ดี เพราะว่าเขาจะเป็นเขตที่ห้ามพวกเรือหางยาวเนี่ยเข้ามาแถวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถลงจากบ้านแล้วก็ไปดำน้ำ snorkeling หรือว่าใครจะ free dive อะไรอย่างนี้ ข้างหน้าบ้านได้เลย
สนับสนุนโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย
จุดเด่นของเขานอกจากข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแนวปะการัง แล้วก็ดำดูฉลามได้เลย มีโขดหินแบบนี้ค่ะเต็มไปหมดเลย เรียกว่าบ้านนี้ก็จะถูกสร้างล้อไปกับโขดหินต่างๆ คือคอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยเขาจะรบกวนธรรมชาติน้อยที่สุด ดังนั้นเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็จะถูกสร้างเข้าไปตามหลืบของโขดหินอย่างตรงนี้ เป็นแบบเหมือนเป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกันเนาะเพราะว่าข้อดีของเคปชาร์กก็คือของเขาเนี่ยข้างหน้าเป็นโขดหินหมดเลย บ้านก็จะอยู่แบบแทรกๆตามชั้นๆเข้าไป 20 กว่าหลังเนี่ยค่ะก็อยู่ตามนี้หมดเลยอ้อแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามาที่เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าคอนเซปต์ของเขานะ อยากให้คนมาพักรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน เหมือนมาพักบ้านตัวเอง ไม่ได้เหมือนมาอยู่โรงแรม ก็ เดี๋ยวลองไปดูกันจะให้ความรู้สึกนั้นหรือเปล่า คือที่ Cape Shark เนี่ยเขาอาจจะไม่มีร้านอาหารให้บริการเหมือนกับที่พักที่อื่นเนาะคือความที่ที่พักเนี่ยมันอยู่บนระเบียงผาอยู่ตามหน้าผาอยู่ตามโขดหินอย่างเงี้ยก็แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีความเป็น private สูงมาก ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สำหรับในการให้นั่งกินข้าวในกลุ่มของตัวเองที่มาหรือในคู่ของตัวเองที่มา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าในห้องเนี่ยก็จะมีเมนูแบบให้เลือกเลยเป็นแบบ Delivery คือไม่มีร้านอาหารไม่เป็นไร แต่เขาพร้อมเสิร์ฟ ขอให้สั่งล่วงหน้าก่อนแค่นั้นเอง แล้วก็ตรง reception เขาเนี่ยความที่ตรงนี้มันเป็นจุดดำน้ำเนาะก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้เช่าและให้ยืม พวกชูชีพหรือว่าบางคนจะใช้ฟินใช้หน้ากากอะไรเงี้ยบางอันให้ยืมบางอันให้เช่าก็ติดต่อได้เป็นรายกรณีไป รวมถึงกิจกรรมมาถึงแล้วเนี่ย ใครอยากจะคายักใครอยากจะ paddle ก็เขาก็มีให้เช่าเหมือนกัน ก็สามารถติดต่อที่ reception แล้วก็ลงตรงหน้าบ้านนี้เลย แต่อะไรไม่ดีเท่าลงจากหน้าบ้านแล้วดำน้ำไปเลย บางที่เราต้องเช่าเรือเนาะไปตาม site ต่างๆ อะไรอย่างนี้ อันนี้กระโดดตุ้ม แล้วถ้าเกิดมองจากข้างหน้าปุ๊บแล้วมองเห็นด้านข้างๆ เป็นเกาะฉลาม ตรงนั้นเนี่ยเป็นเกาะเขาเรียกเกาะฉลาม เพราะว่าใครที่ดำน้ำไปก็อาจจะเจอ black tip shark ฉลามครีบดำอะไรอย่างเงี้ยว่ายอยู่ตรงนู้นเลย คือถ้าใครว่ายไปก็เจอเลย เขาถึงเรียกตรงนี้ว่า Cape Shark เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอพวกฉลามอะไรอย่างนี้ เป็นหย่อมย่านที่สมบูรณ์มากตรงนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตรงนี้เป็นอ่าวหาดเทียนนะ แต่ว่าเลยมานิดนึงตรงนี้ทั้งแนวเนี้ยสมบูรณ์หมดเลย
PSI SARADEE ช่อง 99 ร่วมกับกาญจนา หงษ์ทองและ Get Awaycation ชวนทุกคนออกเดินทางไปเชียงใหม่ ร่วมงานเทศกาลโคมลอย 2021 หรือยี่เป็งเชียงใหม่ ที่จัดขึ้นปีละครั้ง สัมผัสบรรยากาศสุดอลังการ เมื่อโคมนับพันลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่ และดื่มด่ำสีสันในค่ำคืนวันลอยกระทงรอบๆคูเมือง แวะช้อปปิ้งที่ตลาดจริงใจและฉำฉามาร์เก็ต ตลาดสุดฮิปที่มีงาน handmade chic ๆมาวางขาย ปิดท้ายด้วยโปรแกรมสุดคลาสสิกที่จะพาทุกคน นั่งรถไฟจากเชียงใหม่ไปลำพูนไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ทริปดีงานดีแบบนี้ มีเพียงหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ออกเดินทางกับเรา 19-22 พฤศจิกายนนี้ ในราคาสุดพิเศษ 28,900 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 083 009 0212 หรือ 081 426 1414 สนับสนุนโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย
เป็นโขดหินหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวตามมาเพราะว่าในทั้งหมด 20 กว่าห้อง ห้องเนี้ยคือห้องที่เขาบอกว่าฮอตที่สุดของ Cape Shark ตอนนี้มีคนจองข้ามปีไปถึงปีหน้าแล้ว คือห้องเนี้ยเต็มไปถึงปีหน้าแล้ว มาดูความฮอตของห้องนี้กันดีกว่า C5C ห้องนี้จองยากที่สุดใน Cape Shark ถ้าใครจะจองห้องนี้ต้องรอถึงปีหน้าเลย คนชอบเพราะว่า 1 โขดหินก็สวย 2 มีเตียงหน้าบ้านแล้วเดินลงบันไดเขาจะมีบันไดลงให้อย่างนี้ตัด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 อย่างนี้ลงไปแล้วก็snork ได้เลยดำน้ำได้เลยสบายๆ ห้องนี้จึงเป็นห้องที่ลูกค้าล่ำร้องที่สุดอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นห้องที่ไม่มีสระน้ำเขาเป็นพูลวิลล่าแต่ห้องนี้ไม่มีพูลสาเหตุที่ไม่มีพูลเพราะว่ามีพูลอยู่ข้างหน้านี้เลย คือสระน้ำธรรมชาติใหญ่มาก คือตรงเนี้ยเขาก็เอาหินมาทำอะเนาะมันเหมือนดูเหมือนแบบ เป็นบ้านในยุโรปเหมือนกันนะพอเป็นหินเป็นหินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกัน ห้องนี้ค่ะ C5C เป็นห้องที่บอกแล้วว่าคนชอบมากเพราะมันอยู่ลงก็ถึงทะเลเลย เป็นห้องเล็กๆนิดนึงเนาะไม่ได้กว้างมากแต่แบบกำลังดีอ่ะพูดถึงคือถ้าเน้นว่าเรามาอยู่บ้านเรามาอะไรอย่างนี้ นี่เขาให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ เพราะอะไรเดินเข้ามาเอาตรงนี้ก่อนเป็นเตียงนอนห้องนี้นอนได้ 3 คน นี่ที่นอนก็อยู่บนหินเห็นไหมธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ยสร้างทับไปบนหินเลย คนมาพักที่นี่สามารถทำครัวทำอาหารอะไรได้เลย เท่าที่ความสามารถตัวเองจะทำได้ มีไมโครเวฟ มีที่ปิ้งขนมปัง มีอุปกรณ์หม้อชามลำไหเขาก็มีเตาทำครัวให้เผื่อบางคนจะเจียวไข่นู่นนี่นั่น เรียกว่ามีอุปกรณ์ครบหมดเลยสำหรับคนที่จะมาแล้วก็ จานกินโค้งกินข้าวอะไรอย่างนี้ ก็มีให้พร้อมเลย แล้วก็มุมนี้ก็นั่งเล่นไป สบายๆเนาะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห luxury เหมือนโรงแรมอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า practical มากๆ คือน่าพักอะไรอย่างงี้ ห้องน้ำ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเห็นไหมแม้แต่ห้องน้ำยังนี่โขดหินเลย แนบไปกับโขดหินเหมือนอาบน้ำนี่แบบคือเรียกว่าธรรมชาติมากๆ แล้วอาบน้ำแล้ว ชมวิวทะเลโขดหินอะไรไปแบบ เลิศอ่ะอันนี้ แล้วก็วางกระเป๋าเมื่อกี้ข้างนอกอาจจะดูว่าเอ๊ะมันแคบหรือเปล่า นี่วางกระเป๋าตรงนี้ได้ แล้วก็มีกระเป๋าให้เป็น beach bag อะไรอย่างนี้นะเผื่อจะเดินใส่ของไปหาดอะไรอย่างนี้ ใช้อันนี้ได้มีให้2ใบแล้วก็หมวก2ใบ อันนี้เป็นบ้าน C5C คือหลังที่เราเลือกมา3หลังวันนี้คือเป็นหลังที่แบบยอดนิยมหมดเลยสำหรับคนที่จะมาพักที่นี่
เดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า C23B เป็นอีกหนึ่งในห้องพิกัดที่เขาบอกว่าอันนี้ก็ แขกชอบชื่นชอบเหมือนกันเป็นบ้าน3ชั้น2ห้องนอนแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็มีห้องนั่งเล่นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่เราอยู่ชั้นบนสุดของที่นี่เขาลักษณะทำเป็นปูนเปลือยเนาะทั้งพื้นแล้วก็ทั้งผนังเลยเครื่องนอนก็จะแบบขาวฟ้าเน้นแบบอยู่ติดทะเลอะไรอย่างนี้ไงห้องกำลังแบบพอดีพอดีประมาณพอดีพอดีแต่มี2ห้องนอนนะเดี๋ยวมีอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีตะกร้าใส่ผ้าอะไรเงี้ยเนาะมีร่มไว้ให้เนาะบางทีฝนตกอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง มีตะกร้าให้นี่แล้วก็ ทุกห้องจะมี beach bag อย่างนี้เนาะ แบบบางทีเดินออกมาเที่ยวแต่ชอบตรงที่มีหมวกให้ยืมอ่ะ ทุกห้องเลยจะมีหมวก กึ่งเหมือนประดับประดับเหมือนกันนะเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำก็ขนาดพอดีพอดีแต่เราชอบความที่แบบพอมันเป็นปูนเปลือยหมดทุกอันอ่ะ มันทำให้ดูแบบดู loft ดูอะไรอย่างเงี้ยนะโล่งๆเป็นสัดส่วนดีนะในส่วนของห้องน้ำเปียกแห้งอะไรอย่างงี้ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดออกไปชั้นบนก็จะมีระเบียงส่วนตัวของชั้นบนเผื่อใครจะนั่งเล่นชมวิวจากข้างบนก็ได้ แต่ลงไปดูชั้น2กัน ชั้น2ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเนาะห้องนอนนี้เนี่ยนอนแล้วก็ชมวิวได้เลยว่าเห็นแบบทะเลได้เลยแล้วก็ เหมือนกันก็จะแบบว่าตกแต่งด้วยหมวกด้วยกระเป๋าอะไรอย่างนี้ อันนี้พอลงมาชั้นล่างสุดก็จะเป็นโซนของห้องครัวห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ตรงนี้นี่ก็จะมีแบบอย่างที่เห็นเนาะมีเครื่องครัวทุกอย่างเลยแก้วมีจานชาม ให้หมดเลยใครจะทำกาแฟกินเองหรือว่าจะอะไรอย่างนี้จริงๆเหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนคอนโดมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยหม้อเมื่อเห็นไหมเนี่ยมีหมดเลยเตาห้องแบบนี้เตาครบด้วยเตาใหญ่เลยแล้วก็ไมโครเวฟถัดมาก็ในบริเวณเดียวกันเลยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเลย ห้องนี้ถือว่าแบบ ทำสัดส่วนดีก็คือ น่าพักเลยอันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมองลงจากห้องตรงนี้ปุ๊บเห็นเลยว่ามีสระน้ำตรงนี้ ห้องนี้มีสระว่ายน้ำในตัว เดินลงนิดเดียวก็ลงทะเลได้เลย อย่างที่บอกไปที่ Cape Shark Villa ห้องแต่ละห้อง 20 กว่าห้องเนี่ยไม่เหมือนกันเลย การออกแบบไม่มี pattern ไม่สามารถเดาได้เลยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อย่างหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากแขกที่มาเช็คอิน ห้องนี้ก็คือ C8 ค่ะ เป็นอีกห้องหนึ่งที่แบบ top hit เหมือนกันทำไมถึง top hit ดู หันหน้าออกทะเลแบบ chill
ชมวิวนั่งแช่น้ำทอดสายตามองทะเลสบายๆเลย ข้างหน้าเป็นระเบียงแบบ outdoor ในการนั่งแบบนั่งคุยนั่งเล่นมากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่บอกมากับเพื่อนเพราะว่ามันมีวิลล่าเนี้ยมี2ห้องนอน มีห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่ แล้วก็มีห้องรับแขกมีมุมให้นั่งกินข้าวอยู่ฝั่งโน้นโต๊ะกินข้าว มุมนี้เป็นแบบโซฟานั่งเล่นรับลมกันเหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้อาบแดดได้เลยอ่ะแต่เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่เป็น master กันดีกว่า มาดู master อันนี้เป็นห้องนอนที่เป็น master คือเตียงยกสูงนิดนึงนะมีม่านมุ้งอะไรอย่างงี้สวยงามแต่ ตื่นมาจ้านอนจากบนเตียงอ่ะ เห็นทะเลเลยอันนี้ดีมาก บอกแล้วว่าทุกอย่างเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโขดหิน เช่นห้องอาบน้ำนี่ สร้างทับครอบไปบนหินเลย ที่นี่แบบหินจริงๆ ก็เป็นโซน shower โซนห้องน้ำแต่ดูสิมาดูสินั่งทำธุรกรรมทางการเงินส่งแฟกซ์อยู่แล้วก็ชมวิวไป เปิดหน้าต่างชมวิวไป ไม่มีใครเห็นเราแน่สูงขนาดนี้เพราะห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่สูงใครชอบห้องแบบวิวสูงๆอะไรเงี้ยอยู่ขึ้นมาบนเขาอะไรเงี้ยห้องนี้น่าจะเหมาะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งก็เมื่อกี้โซฟาใช่ไหมมุมนี้มีเตียงอาบแดดอีก2เตียงแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวเพราะว่าที่นี่อย่าลืมว่าเขาไม่มีร้านอาหารแต่เราสามารถสั่งอาหารจากข้างนอกมาแล้วเราก็ดินเนอร์หรือกินอาหารกลางวันตรงนี้ได้เลยอาหารเช้าด้วยส่วนอันนู้นเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนอนหนึ่ง ก็แยกออกไปเลยในห้องนี้ ก็จะเป็นครัวซึ่งมีทุกสิ่งเครื่องครัว ทุกอย่างสามารถจบอยู่ในนี้หมดเลยแต่เราว่าห้องนี้จุดเด่นอยู่ตรงนี้ ตามมาดูตามมาดูคือมันเป็นห้องที่โขดหินสวยมากแต่ถ้าใครจะลงไปข้างล่างไปเล่นน้ำไปคายักอะไรก็ตามเดินลงบันไดนู้นเลยจ้ะเขาทำไว้อย่างดีเลยไม่กี่ขั้นเองเนาะ 2-3 ขั้นแล้วก็เดินเลื้อยลงไปเนี่ยปึ๊บลงทางนี้ได้เลย โอ้โห Cape Shark Villa นี่แบบว่าทุกหลังนี่ private หมดเลยค่ะเพราะว่าแต่ละหลังเนี่ยนอกจากสร้างไม่เหมือนกันแล้วแต่ละหลังก็จะต้องสร้างแยกออกไปเรื่องอาหารการกินก็ไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีร้านอาหารในโรงแรมแต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยในห้องรับแขกก็จะมีเมนูของพวกร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ยเต็มเลยอะทำให้รู้เลยว่าอ๋อที่เกาะเต่าเนี่ยเขามีร้านแบบต่างชาติเยอะมากรวมถึงร้านอาหารไทยก็มีค่ะบางร้านเนี่ยก็จะแบบ mix เลยข้างหน้าต่างชาติข้างหลังไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกได้เลยว่าจะเอาเมนูไหน
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา 1,590 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย โอ้โห พักที่ Cape Shark นี่ อย่างที่บอกเนาะเขาไม่มีร้านอาหารก็จริงแต่ว่าทุกมื้อเราสามารถที่จะโทรศัพท์ไปสั่งแล้วเขาก็มาส่งที่ร้านมาส่งได้มีเต็มเลยแต่ว่ามื้อเช้าแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า บังเอิญเมื่อวานหยิบไปเจอโบรชัวร์นี้ French Pastry ของ French Market แล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยเขาโฆษณาว่าแบบเป็นแบบเหมือน pastry ที่แบบทุกอย่างสดๆทำแบบสดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลยดูจากรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสิดูเมนูเขาเยอะมากก็เลยลองสั่งดูอะไรอย่างงี้ นี่เลยพอมาถึงคือน่ากินทุกเมนู อย่างอันนี้เนี่ยครัวซองนี่แบบตัวใหญ่และดีมากมีแบบลูกเกดอะไรเงี้ยเนาะช็อกโกแลตลูกเกดอะไรอย่างงี้แล้วก็ egg Benedict แล้วก็มีอะโวคาโด แล้วก็มีขนมปังแบบฝรั่งเศสเลยรวมถึง quiche ซึ่งมันเป็นอาหารเช้าที่แบบเป็นไข่ชีสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้ำส้มสดกาแฟสดคือทุกอย่าง perfect มากสำหรับมื้อเช้าแล้วคิดดูดิลมโกโก้บรรยากาศดีๆในพูลวิลล่าอะไรอย่างงี้ ลงมือเลยดีกว่า นั่งรถมาจากเคปชาร์ควิลล่าประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีเนาะก็มาถึงจุดชมวิวจรสุวรรณต้องเดินขึ้นไปหน่อย
แวะถ่ายรูปก่อนนี่ยังไม่ถึงจุดแต่ว่า คิดว่าตรงนี้ก็พอมองเห็นสองอ่าวก็เลยแวะก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูแผนที่แต่รู้ว่าตรงนี้หาดเทียนนี่เขาอยู่ใกล้ที่พักที่พักเราอยู่ตรงนู้นโน่นโน่นโน่นเคปชาร์กตีโค้งมาเป็นตรงนี้ขึ้นไปต่อ ตูดเกือบไม่ได้รับการอนุมัติให้ผ่าน ตูด รู้สึกขึ้นมาถึงแล้วจริงถามว่าทางโหดไหม นิดๆเนาะแต่ว่าระหว่างทางเขาจะมีเชือกให้ตลอดอะไรเงี้ยทางอาจจะสไลด์นิดนึงแต่ว่ามีเชือกให้ก็ค่อยๆโรยตัวขึ้นมาสำคัญอยู่ที่ว่าโรยตัวช่วงลงนี่แหละไม่รู้จะโรยตัวยังไงแต่ขึ้นมาแล้ววิวคุ้มค่ามากค่ะจอมสุวรรณนี่เห็นเบื้องอ่าวสองฝั่งนี้เลยก็ ถ้ามาเนาะค่าขึ้นก็คนละ50 บาทเตรียมเงินมาด้วยเพราะว่าเป็นค่าเหมือนค่าผ่านทางอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ ประมาณนี้แต่ว่า อันนี้บอกกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าเป็น free shuttle ของ Cape Shark ที่ให้บริการฟรีกับแขกที่มาพักก็โทรก่อนล่วงหน้า1 ชั่วโมงเขาจะได้เตรียมรถถูกค่ะ โอ้โห เมื่อเช้านี้ค่ะ คุณวิวเอาครัวซองแล้วก็พวกอาหารเช้าไปส่งที่ Cape Shark กินแล้วแบบติดใจมาก ถึงขั้นต้องตามมาที่ French Market เลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ร้านอาหารฝรั่งเศสนะ แต่ข้างๆยังมีอะไรอีก เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง หรือมีเมนูอะไรบ้าง ต้องถามจากคนนี้เลย เราอยู่กับน้องแนนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
location ก่อน French Market นี่ตั้งอยู่ตรงจุดไหนของเกาะเต่านะ
อ่า อยู่แม่หาดค่ะอยู่แม่หาดหมู่หนึ่งอยู่ท่าเรือส่งเสริมพอดีค่ะมันจะการเดินทางง่าย
แม่หาด แต่ mood ดีมากพี่การผ่านพอจอดข้างหน้าแบบ mood แบบว่า
คือเราพยายามทำทุกอย่างให้มัน smooth ไปทุกอย่างเนี่ยด้านหลังเราก็จะมีลานเปตองมีให้เล่นด้วยทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีสวนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมปลูกผักเองอะไรอย่างนี้อ่ะมาพูดถึง
ใช่มีสวนล็อกเก็ตสลัด ใช่ค่ะ
French Market กันดีกว่า อันนี้เปิดนานยัง
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะส่วนร้านพิซซ่านี่ประมาณปีนึง
ร้านพิซซ่าที่ว่านี่คือตั้งคู่กันเลยอันแต่ชื่อจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะคู่กันเลย ไม่เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นนาโนพิซซ่าคือถ้าว่าไม่ว่าคนไทยฝรั่งอะไรเงี้ยคือชอบไอชอบร้านนี้มากเป็นบูราต้า ชีส burrata เงี้ย
อ๋ออันนี้คือ
ใช่อันนี้เป็น burrata Parma
French Market เสิร์ฟเมนูอะไรบ้างแนน
เมนูที่โดดเด่นนะคะก็จะเป็นสเต็ก tenderloin อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอาบาเวสเต็กแล้วก็ถ้าขึ้นชื่อเลยถ้ามาที่นี่ต้องเป็นชีสฟอนดูใช่ค่ะแล้วก็
อื ม อืม วิธีการกินฟองดูคือยังไงไหนแนนแนะนำ
คือพี่ต้องเอาขนมปังเอานี่จิ้มเลยนะคะ
อ่ะพี่การเอาขนมปังจิ้ม
จิ้มไปเลยโทษนะครับ
อ่ะแนนสาธิต
แล้วก็จิ้มไปเลย ก็เอาให้พี่การเลยนะคะ
เอาหมุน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 ใช่ไหม
หมุนหมุนหมุนให้พี่การเลยปึ๊บต้องกินร้อนๆเลยค่ะพี่การ
นะ ต้องกินร้อนๆเลยใช่ไหมเออร้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ ร้อนใช่แต่ว่ามัน จะอรรถรสในการกินใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ ต้องตัดเนื้อไปเลย
ชีส
มันฟินค่ะฟิน
แบบหอมมากๆอ่ะ
ใช่ชีเราคือเราผสมให้มันเข้ากันทุกอย่าง
อืม
ประมาณนี้
อ่ะนอกจากฟองดู
อือฮึ
มาอันนี้ต่อ
อันนี้เป็น tenderloin สเต็ก tenderloin
Tenderloin อืม
เป็น เนื้อของออสเตรเลีย
อืม
ใช่ค่ะอันนี้มาคู่กับ
อืม
mushroom sauce เป็นซอสเห็ด
อันนี้คือเสิร์ฟมาพร้อมกับอันนี้เป็น
ใช่ค่ะอันนี้จะเสิร์ฟเป็นคู่กันเราจะมีให้เลือกทั้งหมด3ซอส
อืม อ่ะ
3ตัวเลือกว่าเราจะเอามาคู่กับอะไรอะไรเงี้ย
อืม เป็น mash ก็ได้
ใช่ค่ะแต่ถ้าว่าเป็น mashed potato มันก็จะเป็นอีก
ใช่ไหมอืม อืม
feel หนึ่งอะไรประมาณนี้
อีกแต่ในเมนูนี้ยังมีแบบ
เยอะมาก
โดยเฉพาะพวกเบเกอรี่
ใช่เบเกอรี่นี่คือช่วงเช้าต้องช่วงเช้าจริงๆคือลูกค้าจะมากันช่วงเช้าอย่างเดียว
อืม คือเรียกว่าครัวซองนะเหมือนนั่งกินอยู่ฝรั่งเศสอะ
ใช่แล้วเพราะเราครัวซองเราทำใหม่ทุกวัน
อร่อยมาก แล้วของเขามีหลากหลายด้วยนะมีที่ใส่ลูกเกดมีช็อกโกแลต
ใช่ มีหลากหลายแล้วก็จะมีพวกเป็น dark chocolate
อืม
ที่มันจะมีเป็น dark เลยแล้วก็มี
อืม
พิสตาชิโออะไรพวกนี้อีก
แต่พูดถึงคนมาที่นี่เนี่ยถ้าไม่ได้สมมติลองชิมแล้วอยากจะซื้อพวกชีสพวกอะไรกลับบ้านอะไรเงี้ยเขาก็มีนะในตู้
มีค่ะมี
เออ
แล้วแต่เลยว่าจะเอากี่กรัมอะไรประมาณนี้เรามีให้หมด
พูดถึง Facebook นั้นบอก Facebook คุณผู้ชมหน่อย
Facebook นะคะไปอ่าน The French Market เกาะเต่าค่ะเข้าไปติดตามได้เลยนะคะ
The French Market เกาะเต่ามีเกาะเต่าด้วย
ใช่ แล้วก็มี Instagram ก็เหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้พี่การจะปั่นต่อแล้วนานโอเค
พี่ก็ต้องปั่นกันนะไม่งั้นมันจะเป็นก้อน้ใช่ค่ะ
ได ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ใครมาเกาะเต่าแล้วอยากจะได้แบบที่พักที่มัน private private แล้วก็อยู่บนเขาแบบนี้มองเห็นวิวแบบว่าพาโนรามามากเกือบทุกหลังก็จะมีพูลวิลล่าแบบนี้ค่ะส่วนตัวเลยมี2ห้องนอนมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นครัวเป็นห้องนั่งเล่นมีระเบียงซึ่งแบบนอนรับลมชิลมากมาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากแล้วก็เป็น private ไปเลยวิลล่าวิลล่าวิลล่าไปเลยอย่างที่บอกไปเนาะ C5C ค่ะเป็นที่เลื่องลือเป็นที่พูดถึงในวงการโซเชียลมากว่าแบบว่าทุกคนมาแล้วอยากถ่ายรูปห้องนี้จองยากมากอย่างที่เรารู้เนี่ยห้องเนี้ยจองเต็มยาวไปถึงพฤษภาปีหน้าแล้วแต่อาจจะมีบางช่วงที่แบบคนมาไม่ได้แล้ว cancel อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองสอบถามเป็นระยะค่ะถ้าอยากมาจริงๆเพราะว่าวิวข้างๆเนี่ยมันเป็นโขดหินใหญ่ๆอ่ะแล้วบ้านก็จะผลุบเข้ามามีน้ำทะเลเซาะอยู่ตลอดมันก็เลยเป็นที่แบบคนรู้สึกว่าโอ้โหห้องนี้ฟินมากอยู่ใกล้ทะเล เดินลงแล้วก็แบบว่ายน้ำอะไรได้เลย ส่วนเรื่องของอาหารการกินที่นี่เนี่ยเขาเป็น private นะ เป็นพูลวิลล่าอะไรอย่างนี้ ก็สามารถโทรสั่งได้ต่อให้เขาไม่มีร้านอาหารค่ะ มีแฟ้มแบบเมนูของร้านอาหารต่างๆ บนเกาะเต่าเยอะมาก แต่ที่ชอบเลยคือ French Market คือแบบไม่ควรอยู่แค่เกาะเต่าอะถ้าระดับความอร่อย perfect ขนาดนี้เนี่ยควรจะมีในกรุงเทพมีสาขามีที่อื่นด้วย ครัวซองคือครัวซองเหมือนกินที่ฝรั่งเศสเลยอะไรอย่างนี้ คือเลิศมากอันนี้พูดเลยร้านนี้ถ้าเกิดใครอยากจะกินพิซซ่ากินอาหารฝรั่งเศสฟองดูอะไรอย่างนี้ ไปที่ร้านได้เลยค่ะ mood ดีด้วยที่ร้านน่านั่งมาก แล้วเราก็ไปที่จุดชมวิวจรสุวรรณด้วยเนอะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามี free shuttle ไงมันก็เลยกลายเป็นที่พักที่แบบสะดวกสบายมาก ใครจะไปหาดทรายรีไปแม่หาด ไปจุดชมวิวเขาก็จะมี free shuttle ให้บริการ ดังนั้นอยากเชิญชวนให้มาพักที่นี่กันค่ะ Cape Shark Villa อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยไปที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Vacation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้โหลมแบบโกกตลอดแบบนี้เลย ลาไปพร้อมกับลมกับผมพลิ้วๆแบบนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ